ประเภทของการตลาดดิจิทัล 1. การตลาดเนื้อหา (Content Marketing) การสร้างและเผยแพร่เนื้อหาที่มีประโยชน์ดึงดูดใจและสร้างความน่าสนใจให้กับกลุ่มเป้าหมาย 2. การตลาดบนสื่อสังคมออนไลน์ (Social Media Marketing) การใช้แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์เช่น Facebook, Instagram, Twitter ในการสื่อสารโปรโมทและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า 3. การโฆษณาออนไลน์ออนไลน์ Advertising) การใช้แพลตฟอร์มโฆษณาออนไลน์เช่น Google Ads, Facebook Ads ในการแสดงโฆษณาให้กับกลุ่มเป้าหมาย 4. การตลาดผ่านอีเมลเมลมาร์ a r k e t i n g การใช้อีเมลในการสื่อสารโปรโมทและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า 5. การตลาดผ่านเครื่องมือค้นหา (Search Engine Marketing) การเพิ่มประสิทธิภาพเว็บไซต์ (SEO) และโฆษณาบนเครื่องมือค้นหาเซมเพื่อให้เว็บไซต์ปรากฏในอันดับต้นๆของผลการค้นหา6การตลาดพันธมิตร r ฟ f i i อก Marketing การร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อโปรโมทสินค้าและบริการแลกกับค่าคอมมิชชั่น